สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่อง ที เค ที เอส นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเอาดีว่านะครับผมไปกันเลย อ่า ผมจะรอดหรือไม่อยู่แค่เกาะเล็กๆที่มีมะพร้าวสามลูก <laughs> และดูการแต่งตัวใส่แค่กกนอันนึงโอ้ฉันกำลังดีดวันนี้ฉันกำลังดีด หนึ่งวัน <coughs> หนึ่งวันนี้ผมน่าน่าจะทำอันนี้ ขอความช่วยเหลือใช่ใช่หนึ่งวันนี้ผมก็จะทำ เอส โอ เอส ใช่ต้องต้องขอความช่วยเหลือใช่ โยนไปแล้วปุ้ง โอเควันแรกผ่านไป วันแรกผ่านไปแล้ว มาวันที่สองฉันจะทำอะไรดี เอ่อฉันหาไม้ดีกว่าวันนี้ โอ้ง่ายเลยในหนึ่งชิ้น โอเค ได้ไม้แล้ว วันที่สาม เหมือนว่าวันนี้ทำท่าฝนจะตกฉันต้อง เอ่อลองน้ำ โอ้โหเต็มทุกอันแล้วมั้ยนี่ อุ้ยเกือบครึ่งนึงได้สองจุดจุดเจ็ดลิตรโอ้เย่ วันที่สี่ อ่าตอนนี้ฉันต้องหาอาหาร มันล่อยแหลแล้วต้องเอาตัวใหญ่ๆใหญ่ๆโอ้แม่ไม่ดูนะ <laughs> มา อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ๆเต็มเลย ฮึบโดน เต็มเต็มนี่นี่อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะไอ้นี่ โอ้โหหกกิโลกรัมเน้นๆโอเควันนี้วันที่ห้า โอ้น้ำเต็มปลาอาหารครบวันนี้ผมน่าจะ หาไม้ โอ้ได้ไม้แล้วเย่ นี่อะไรอ่ะโอ้เอาไม่ได้ได้มาสองท่อนโอเค วันที่หก วันนี้ผมน่าจะนอนนะผมนะขาดความนอนไม่ได้รอบนี้ผมก็ต้องนอน โอ้ชิวๆ ว้ายหลับหลับหลับอืมไม่อยากจะตื่นทีเอาตื่นดีกว่าตื่นดีกว่าผมพักผ่อนไปแค่นี้แล้วผม โอ้ไม่เต็มก็ยังดีให้พอแบบพอหลับได้อะครับ วันที่เจ็ด อืมวันที่เจ็ดผมน่าจะ หาไม้เหมือนคุ้นเคย โอเคได้ไม้มาสามก้อน สามแท่งสามแท่ง โอเคได้มาครับผมเอ้ยวันนี้ฝนตกโอ้โหไม่ได้หรอผมน้ำยังเต็มอยู่ยังยังพออยู่ได้อยู่ ดังนั้นวันนี้ผมหาอาหารดีกว่างั้นอ่ะ โอ้ว้าวเฮ้ย ไม่ไหวเลยหนีหมดเลยอ่ะทุกคน ทุกคนโดนเต็มๆไม่เป็นไร เอาตัวน้อยๆพอแล้วสำหรับผมเนี่ยไม่ต้องกินเยอะ <laughs> วันที่เก้าโอ้แดดดีเลยวันนี้ อาหาคนทรงดีกว่าทั้งนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปเจอดิตรงนั้นไอ้ชิบหาย มันเอาไม่ได้เลยมันฉลามไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคพ้นโอ้ได้แล้วสี่มาสี่ต้น โอ้ ก็ดีแล้วไงล่ะสี่ละ มันต้องการสิบสองใช่ไหมมันมันจะเป็นแพรไอ้นั่นน่ะสิบสองมันจะเป็นแพร อ่ะมาค้นไม้เหมือนเดิมค้นไม้เหมือนเดิม นี่อะไรอะผมไม่รู้ว่าผมเก็บก่อนอะนะโอเค โอ้ชิวๆเลยชิวๆเลยโอ้โหง่ายเกิน อ่ะวันที่สิบเอ็ด ผมน่าจะลองลองลองนี้ลองนี้น่าจะได้อยู่ น่าจะได้เต็มทุกอัน ละมั้ง โอ้โหเต็มทุกอันได้สองจุดเก้าลิตร เย้ ชิวจัดโอ้โหได้น้ำมาแล้ว นี่อะไรอ่ะอ๋อได้ S เอส พี นะทุกอย่างนะทุกคน มันมันดูไม่ได้ใช่ไหมว่าว่ามีคนนี่ก็วันที่อันนี้ก็ไอ้นั่นนะ อาหารก็เริ่มร่อยแหลแล้วตอนนี้ ฮึบ เน้นเน้นตัวมันเริ่มเอาดิ หกจุดสามกรัม yes วันที่สิบสาม อาหารเต็มน้ำเต็มขอนอนก่อนแล้วกันวันนี้ผมก็ง่วงเป็นนะเว้ย อ่าจะเล่นอะไรดีอ่ะในในฝันมันมันมีหลายแบบ ไม่เล่นดีกว่าผมว่า ช่างมันเถอะไม่เป็นไรผมไปเล่นดีกว่า อืม เฮ้ยเย้มีคนมาช่วยกูแล้วดีใจเย้ ในที่สุดผมก็รอดจากนี่เย้ อุ้ยพระเจ้าที่ผมให้อภัย โอ้ ความความแสนดีความคิดยินดี เปิดกล่องมาได้เท่าไหร่สองเหรียญ ก็จบคลิปแค่นี้นะผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะบ๊ายบาย